พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปมามื้อนี้ก็โผล่อยู่พี่ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ อยู่เฮือนยายพันธุ์มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะอยู่ใน และก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาอัปเดตเนาะทางเฮือนซานของ ยายพันธุ์ให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่แม่นมาอัปเดตแหละมาให้ทางเรานี่อันน่ะขอบบุญขอบคุณนะทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อหินบล็อกมาให้พี่น้องเอ้ย บ่เตียงสร้างให้เพิ่นเอาหินบล็อกมาให้1,000 ก้อน นะตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละแต่ว่าบ่เตียงมาบ่ทันก็ได้บ่ได้ถ่ายคลิป ให้ยายเราพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้มาน้ำหลังมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโอ้คือเก่า มาช้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาช้าดีกว่าบ่มาเนาะ สโลแกนบ่เตียง <coughs> เดี๋ยวบินก่อนพี่น้องเอ้ยและบิน เครื่องก็แพงแพงเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ก้อนละ 3,500 1,000 ก้อนก็3,500,000พี่น้องบ่เตียงสั่งมาให้เรา1,000 ก้อน แต่ว่าน่าจะบ่พอถ้าให้มันพอเบิดดีๆก็ประมาณสัก 2,000นี่น่าจะพออยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ <coughs> ปาโตพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาส่งตอนจักโมงนี่ยาย
ประมาณ 3 โมง 4 โมงแลงว่า
บ่เตียงมาบัดค่ำๆเพิ่นว่า กลับแล้วพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีเด้อยายเด้อ
โดยสบายดีย่าอยู่ดี
พี่น้องเอ้ยโอ้ไวขนาดเนาะ
โดยไว้อยู่สร้างเพิ่นเฮ็ด
สร้างเพิ่นเฮ็ดแน่นอนขนาด
โดย แล้วนี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก่อมื้อเดียวก่อมื้อนี้
มีแต่เทคานจบบัดนี้
โดย
เอาบ่สูงปานใดเนาะ
โดยส่ำนี้แหละ
เพราะว่าสูงหลายก็มันนั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่น เฒ่าโอ้แล้วตกขาหักอีกพอแฮงอีก <laughs> โอ้ย
<laughs> กองกำกองกำมาย่าข่อยเด้อเนาะ
เอาอีกแล้วยายพันธุ์ตกกระไดเฮือนเอาอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย
อันใดก็บ่ดีเนาะย่าเนาะ
พอดีงามซำนี้พี่น้องเอ้ยพอดี
โดย
คันใดเฮ็ดขั้นสองขั้นสามขั้น
นี่แหละ โดยโอ้ยส่ำนี้ผู้ขาก็เหลือตายแล้
เรือตายบ่ว่าซั่นกูว่า
ว โดยเหลือแล้ว
เรือกินใช่ดอกเว้าได้เรือตาย้
เหลือแล ว
เบิ่งยายยายนี่ไม่ ลูกหลานไปไสเบิดนั่นแหละ
อยู่ดุมหนึ่งเข่า เฮาถมทาน
พี่น้องเอ้ย
โดย
สมทานหนึ่งข้าวเนาะ
โดยถมทานหนึ่งเข่าแล้วยาม
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โดย
ได้หยังกินแลงมื้อนี้
บ่มีแนวกินแล้วปลากระป๋องทอดปลากระป๋องกิน
ทอดปลากระป๋อง
โดยทุกขัวใส่น้ำมันเลยแล้วก็แล้วไป
ยังทอดอยู่มันสุกแล้วก็ได้
โดยพวกเพิ่นอยากแนวนั้นอยากใส่น้ำมัน
อื
น้ำมันก็น้ำมันอันยาหั้นแหล้วเพิ่นอยากแนวนั้นเพิ่นก็เลยเฮ็ดจั่งซั้น
ม อืม อ๋อทอดแล้วแซ่บ
โดยมันแซ่บเพิ่นว่า
อื ม <coughs> ยายก็กินน้ำเพิ่นเนาะ
โดยกินนำเพิ่นหั้นแหล้ว กินไป
เออ
ก็แซ่บคือกันย่าเอ้ย
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยมีไผเข้ามาแหน่มื้อนี้บ่แซนมาอยู่บ่
เออมีบ่แสนนะเพิ่นมา
อื ม อืมๆพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็โอ้ยมื้อนั้นโค้งโค้งมาว่าสิมา
โดย <laughs> จมขึ้นฮอดอยู่ว่า
ตายยายพันสิ เออแล้วสิคล้องแล้วพี่น้องเอ้ยว่า
โดยก็ว่าก็คล้องแน่หั้นแหละสิว่าบ่คล้องก็คล้องแน่แล้วของ
อืม โดย
เจ้าของเรือนเนื้อหายเนาะบ่เห็นเจ้าของเรือน
<laughs>
ก็แบบก็บ่อยากคักปานใดล่ะบ่ม่วน
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> โดย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็นี่แหละมัน
โดยมีเบาแสนเพิ่นเข้ามาเพราะว่าสร้างเพิ่นอยากไล่ไม้ ใส่อันนี้นี่เด้ไม้เส้นหั้นนะ
อื ม
สองมัด
อืมๆ
ก็เพิ่นมีข้าวมาให้กินนำแหน่
อืม
แล้วก็มีสร้างเพิ่นบอกว่าดินมันบ่พอแห่ทรายนั่น
โดย อื ม อืมๆๆอ้าวพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่พอแต่เฮแต่เบิ่ง
แห่กับทรายเพิ่นบ่พอ
เนาะ เฮกับทรายเลยบ่
โดย
ทรายคือยังหลายอยู่
บ่ก็ยัง เท่ากันหั้นแหละกับแห่เท่ากัน
อื มอือๆๆๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันต้องเทคานเนาะ
โดย โดย
เทคานนี่ ใช้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย เพิ่นก็ยังขาดอยู่มีปูนแดง
อื ม
จักสอบปูนแดงคือว่า5 สอบ
เอาใช่ๆมานำกันพี่ก็ได้ซั่นน่ะ
แล้วก็ปูนเขียวคือว่า10นี่แหละ
พี่น้องเอ้ย อืม
ตามเพิ่นแจ้งไป
อืมๆๆๆ
เพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่เนาะย่าเนาะ
ไวๆๆ
สองคนได้นี่เพิ่นเฮ็ด้นี่
โอ สบายดีเด้อประตู สบายดีน้องบุญทวีพี่น้องเอ้ย เออยังเหลือแอบเงียบ พี่น้องเอ้ย
โดยยังหน่อยหนึ่ง
อ่า เท <coughs> เทคานบ่พอ
บ่พอ
อืม สิแหละพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน
โดยมันก็บ่ง่ายแหล้ว
บ่ง่ายบ่ง่ายต้อง
เงินคำกำแก้วก็เบิ่
ไปบ่อีลากอีเรือเพื่อสิแล้วก็ได้แต่ละหลังพี่น้อง
โดยเงินคำกำแก้วก็เฮ็ดจั่งใดมันก็หลวงหลายพายมากย่าเอ้ย
อืม โดย
ผู้ข้าก็หนักใจอยู่เฮ็ดจั่งใดผู้ข้าคนบ่มี
อืม มานั่งพี่แหละบักละมานั่งใกล้ๆกันพี่มันกล้องบ่เห็น เออมานั่งใกล้แม่ตู้พี่เออ โธ่ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะยายเนาะ
โดยบ่เป็นหยังย่าโดยบ่เป็นหยังดอกย่าเอ้ย
ได้อยู่ดอกบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย เออ
มันฉี่ขึ้นไปฉี่ขึ้นไปแด่เลยนี่
มันตั้งขึ้นเด้
โดย
คือเฮ็ดปวกก็มันฉี่ขึ้นแล้วมันก็ใหญ่ดอกมันสิไปไส
สร้าง สร้างถามหาได้สร้างถามหาบางอย่างเขาว่า
ได้ส่ำนี้ผู้ข้าก็ มีความหวังแล้วย่าเอ
จักแต่เขามาส่งดิ้นบอกว่านี่ก็ยังบ่เห็นเพิ่น
ยส่ำนี้
บ่ช่างถามหาเฮาบ่
เออโอ้ยอย่าเราไปไกลแล้ว มันเกือบฮอด7 โมงก็ยังมีเขามาอยู่
แม่น
ครับ
มื้อนี้ก็พาวริ้วมาก่อนนี่สิไปต่ออีกอยู่นี่ก็ได้ มาแต่ทางหลัก35บ่มาแต่ทางตลาดดง
แม่นความสร้างอะไรไปไกล
ไปมาแต่เมืองไชภูทองมา
โอ้ย
บืนก็สิขึ้นเชโปนอีกบืน
โดยพุ่น
60 หลัก
<laughs> ไปแบบสั้นได้เป็น100 200ลักพุ่นได้ ไปแต่ละมื้อ
โทไปก็บ่ได้มาง่ายเนาะย่าเนาะ
แม่น2-3มื้อได้ขึ้นเชโปน
โอ้ย โดย
เหมือนว่าจะไปเขตน้ำมะกอกมะแก๊กน้ำนี่ก็นั่นอยู่
โอ้ได้ส่ำนี้ก็ ผู้ข้าก็สาธุบุญคุณเลยย่าเอ้ย
โดยพี่น้องเอ้ย
ผู้ข้าก็บ่ ฟ้าวบ่ฮ้อนดอก
มีแต่เพิ่น
แล้วยามใดผู้ข้าก็เอา
ก่อนี่แล้วแหละยังขั้นตอนที่หลักๆเลยพี่น้องคือเอาดินเขาบัดนี้เนาะ
โดย
ดินเขานี่ลังเท่าใดได้ถามเพิ่นได้บ่
ยังบ่ได้ถาม
ยังบ่ทันถามผู้จบ ช่างก็เลยว่า
เพราะว่ามันบ่มีคำสั่งเพิ่นให้ถามแล้วก็เลยบ่ได้ถาม
ถาม รถ
ลองถามลองเบิ่งถามลองเบิ่ง
โดย
ลางเทื่อเพิ่นถามมาแล้วสิได้รู้ราคาหั้นนะ
โดย
ลางเทื่อผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเอาดินเขานี่ก็ ลางเทื่อ เราสิได้บอกเพิ่นถูกว่าเท่าใดเนาะ
โดย
เทื่อบ่เตียงก็สิช่วยนำอยู่จักหลังจักใดช่วยกันพี่น้องเอ้ย
โดยสาธุบุญคุณเบาเตียง
พอได้ ไปเทื่อละเล็กเทื่อน้อยคือกันกับ
โด ย
ขี้ปวกมันเฮ็ดพ่นแหละเนาะ
โดย
หยิบนั่นมาใส่หน่อยหนึงอันนี้มาใส่หน่อยหนึงก็แล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
มันก็ใหญ่เองมัน
ได้ส่ำใดก็บ่ว่ากันดอกย่าเอ้ย
โดยโดย
ได้ส่ำนี้ผู้ข้าก็ก็สุดที่ว่าดีใจที่สุด
โดย
คือว่า
ได้เห็นส่ำนี้แล้วก็
แหละคือบ่เฮ็ดโพดนั่นแหละ
กี่เฮ็ดพ่นนะ
ก็
อืม
โดย
พี่น้องเอ้ยไปเรื่อยๆ
คันถ้ามี มาอีกก็ผู้ข้าก็บ่ว่าคัน ก็ต้องมีของเพิ่นหั้นแหละเนาะย่าเนาะแต่เฮา
โดยก็
อยู่มาได้ส่ำนี้ก็ยังมีหั้นนะย่า
จักยามใดเฮาบ่จักบ่ฮู้
แม่นมันก็สิแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็น
แต่ว่า โดยแหละ
ลางเทื่อเพิ่น100คน1,000คนเพิ่นเบิ่งเพิ่นน่ะอาจจะมีคนหนึ่ง ที่เพิ่นอยากช่วยเพิ่นถูกชะตาเพิ่นมันก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
คือกันกับที่ทางนั่นแหละ
โดย
ตะกี้ยายก็บ่ได้คิดว่าสิได้แม่นบ่
บ่ได้คิดจักหลีย่าเอ้ยอยู่ได้แต่นำมาย่ามาส่งให้กินให้ยางนั่นนั่นนี่นี่ ข้าวน้ำความกิน อาย่าก็บ่เคยถิ่มเคยปาผู้ขาผู้ขาก็ ปาโธ่คิดแต่บุญคุณของอาย่าก็บ่แม่นเรื่องง่ายยามผู้ใหญ่เพิ่น
โดยคิดไปหลาย
โดยยามอาย่า
คิดไปหลายอย่างหลายแนว
ยามผู้ใหญ่เพิ่น <coughs> ยังบ่ทันได้มีหยังหั้นนะก็คิดแต่อาย่าผู้เดียวโอ้ยว่า
นอนบ่หลับ <laughs> เฮ็ดได้ใช่พี่น้องเอ้ย
โดยเพียงไกลเพียงหนึ่งผู้ขาก็คิดถึงจังซี่นะย่าเอ้ย
ซอยกันหั้นแหล้วพอได้กินได้หยำพอได้อยาก
โดย
เฮ็ดจั่งใดบ่ซอยเลยก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ยคนเฮา
ส่ำนี้ผู้ข้าก็ดีใจแล้วย่าเอ้ย
เห็นเสาตั้งกิรีแล้วเนาะ
โดย
พี่น้องคือสิบ่ฮักลงหรอกบัดนี้
โอ้ยหมู่ตั้งเป็นตะยาน
บ่
ตั้งบ่เมื่อได้จังสมปูน
แบบตั้งไว้ชื่อบ่
ว่าซื่อบ่มีไม้ขับไม้หยังโอ้ยย่านนี่
โดย บ่มีไม้ ค้ำ
มีแต่ในร้านได้เพิ่นเฮ็ดเดี๋ยวนี้น่ะประตูเอ้ย
บ่หันไก่ลูกข่อยขยันมัน
เพิ่นเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดแบบ
มอแต่งมอย่าดู
แต่ก่อนนี่เฮาตอกไม้อึกทึกแม่นบ่ล่ะ
ตอกไม้ใจ ธรรมดาก็ลักเสาหนึ่งก็3โต3โตอันนี้บ่มีตั้งปะวาย
ตั้งไว้เลยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เพียกยั่งบัดนี้จังสมบูรณ์ใส่ตาย
ก็จุ่มหาย่าอยู่มือย่อว่าโอ้ถิ่มป้าผู้ขาแล้วบ่น้อคือบ่
ไปทางไกลแล้ว
บ่ได้ถิ่มก็มื้อนั้นก็ปวดหัว
โดย
เราตื่นสวยแน่อันกินยาพี่น้องเอ้ย ตื่นมาบัดตอนนี่แหละประมาณจักตอน
สร้างกระทะมาว่าจักเด้อเพิ่นบ่ได้ยินเพิ่นสั่งว่าบังถัดมาก็ช่วยมันคือบ่าย
ไผก็ถามหาไสอันเบาเตียงทองผู้นั้นก็เบาเตียงทองโอ้ยสงสัยแม่นค่าเวียกเด้อ
มาฮอดอยู่แต่ว่ามันค่ำก็คือเก่าหั้นแหละว่า
โดย
โอ้ย
มัน
โดยก็คือเก่าแหละ
ก็เมื่อแหละแต่เมื่อมื้อนี้แล้วเมื่อบางยานี่กูเตือเมื่อแต่เวทนะ
ค่ำแล้วก็ยาแล้ว พี่น้องก็เลย
มื้อนี้เมื่อบางยานี่ก็ลักหอนเฮือนแล้วบัดนี้
ไว้เพิ่นเฮ็ดกันเนาะ
2คน 3คน
ไว้
ป้าโธ่
หากเพิ่นมาก่อเหมือนมีแต่สองคนเพื่อน
ตอนแรกมาผู้หนึ่งมาเฮ็ดบอก
ไว้อยู่สร้างนี่พี่น้องไอ้สร้างเพิ่นเฮ็ดนี่
โดย
ไว้
จวดๆเขาจะมีเงินให้เพิ่นเฮ็ดนี่
สั่งรถ
แป๊บเดียว
โดย
ซื้อเพิ่นสั่งรถ
เอ้ยเพิ่นเฮ็ดหลายหลังอยู่ เฮ็ดให้หลายหลังอยู่พี่น้องเอ้ยทั้งนม
ก็สมบัติหั้นแหล้วหามาให้หั่น สมบัติเกศา
สมบัติเกษา
โดยพี่น้องเอ้ย
แต่ผู้ขาเองผู้ขาก็บ่ฮู้หรอก
บ่จัก ไปเลาะ <laughs> ก็บ่จัก
ไม่ให้อ้ายเพิ่นเฮ็ดให้หลายหลังอยู่ทั้งไอ้รถเพิ่น
โดย
พี่น้องเอ้ยทั้งป้าบุญ สาบุญบ้านนาเพิ่น
โดย
จ้างให้เฮ็ดหลายหลังอยู่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดไวเฮ็ดคัก
เสาหั่นแหละไผก็สะอ่อน
นอนเสาบ่
โดย
สะอ่อนของเขา
ไผเป็นคนสั่งหอยเบาเตียงพุ่นเด้อว่า
ไผเห็นก็ว่า บ่แม่นนาเศร้าว่าบ้านมาแถวว่า15เอ้าแต่มาคือว่าใหญ่ว่าคือ
15 <laughs>
ของเขาเขาว่าจะหยอดจะหยอดอันนี้มาโตสุกอยู่
เอามาตรฐานด้วยเด้
จักเขาเพิ่นเอามาที่โน่พุ่นแหละ
โดย
เฮามาแต่เซโนพู้นเด้
โอ้บ่มีของมันแต่ว่า
แถวนี้เขาบ่ค่อยจะเฮ็ดกัน
มีก็จะหยอดมันเป็นที่หยอดกัน
โดย
มันเว้าง่ายครับเว้าแบบภาษาบ้านเฮามันบ่ตึง มันรีบๆแม่นหยังมันรีบๆแล้วมันเว้าง่าย
มันเป็นยาวๆหลอด
แม่นเป็นหยัง
อันนี้คือไผเห็นก็ว่าห้อยมันนาเศร้าอ่ะบาดเอาแม่นมาแทกที่ว่า
มันตึง
อ้ายจะว่าใหญ่
แต่ว่าให้เพิ่นใส่เหล็กให้ก็เหล็กบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง เหล็กใหญ่แบบว่ามาตรฐานแล้วนะ
72อยู่เด้
แบบพายุเข้ามาก็แบบบ่ต้องย้านโลด
บ่ย้านแล
มั่นคง้
วบาดนี้
จำสิล่มฝนนี่บ่ย้านหรอก
โดยเฮ็ดแนวใดผู้ข้าก็บ่ย้านดอก
มันสิไข้กว่ากระตูบน้อย
โดยใครแล้ว
หลายอยู่ดอกนะยายเนาะ
คือจังสิได้บ่ล้มมาครึ่งข้างครึ่งข้าง
เกียม
เออฮะ
ย้านปบหน้าปบหลังเด้
มันอื้อมากครับกระเกียมปบแล้วปบไปอยู่ตัวใหม่
ย้านเด้
เออ
ปบ
ย้านล้ม
ไปอยู่ตัวใดมันสิบ่ดังตัวใดดังหลู่หลานอย่าสิออกนอกเด้อ
ของเคยตกใส่หัวผู้ขาเด้เทื่อหนึ่งโดย
บ่
ตกใส่เพิ่นเลย
ไหม้บ่
ไม้และหลูดลง
ป
กับ
มาแต่เทิงโยนใส่
สังกะสีเด้
อ
นี่โลด
ไม้สัตว์มาสอดสังกะสี
โดยโดยโดย อืม
วิทย์เพิ่น ผ้าอีกเทื่อหนึ่งอยู่หั่น
โอ้ยเนาะ
เพิ่นนั่งเฮ็ดกินจนลูกว่างถิ่มผ้า
ผ้าก็พาลง
ใกล้ๆนึงได้บ่
อุ้มลุ่ม
เออ
เป็นหยัง
ซ้ำผลลงมา
อื
เฮ็ดจั่งใดจะว่าจนเกือบ
ม
พอนี่ก็มองเม็ดหนึ่ง
ไปนำขี้ดิน
อืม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 
บ่อนควรมันลง
โดย
เพิ่นนี่ยังใกล้แด่ก็บ่เป็นหยังบ่ขาดครับ
อื ม
บัดเช้าแล้วไปเบิ่งแล้วโอ้ยผ้าเล็กเสียบอยู่เทิงพุ่น
บ่ขาด
บานสินั่นบานสิเป็นเนาะอันตราย
โดย
ควันกลุ่มที่
อืม
โอ้
เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอัน
เปลี่ยน
อดทนจักหน่อยสามอันนี้ก็แล้วดอกพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนมันก็บอกว่าอันเบิดเท่าก่อเอวที่คานนี่บ่ทางงบทางผู้ใหญ่เพิ่น
โดยโอ้ โดยเพิ่นก็บอกแนวนั้น
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยอยากตื่มไปก็จังว่ากันอีกเนาะพี่น้องเนาะ
เท่านั้น โดยตู้เพิ่นว่า
อืม
หลังคาอันก็คือเพิ่นสิยกเลิกไปได้แล้วจังบ่เห็นเพิ่นหั้นนะแล้วก็บ่ว่าเพิ่นก็เคยได้กินญ้อนเพิ่นอยู่
อื มอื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 ม โดยโดย
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็อยู่ไปจั่งซั้นล่ะอาญาเอ้ย
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะยายเนาะได้สำใดก็เอาสำนั้นก่อน
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังดอกอาญาบ่เป็นหยัง
พี่น้อง
ผู้ขาบ่คิดหยังเพิ่นก็ช่วยเฮามาหลายแล้ว
โดย
บ่แม่นว่าตั้งคืนนี้ยังแล้วหรือบ่สุดแต่ว่า
อืม บ่ง่ายเลยพี่น้องเอ้ย
สุดแต่ผู้ใหญ่
คน
โดย
ใจบุญเบิ่นบุญแล้ว
เพราะว่า
ผู้ใหญ่ก็สาธุ
ถ้าเราไปหาเงินอยู่ฝั่งถอกฝั่งไทยก็เท่าไรปีเนาะเพื่อสิได้เฮือนดิน
บ่ได้บ่ได้ดอกย่าบ่ได้
ง่ายพี่น้องเงินเท่าไรแสนบาทเพื่อสิแล้วนี่มันบ่ได้เงินน้อยๆอืม
บ่ได้บ่ได้ ผู้ขาก็อ่านว่าบ่ได้โลดหั้นติบ่
บ่ได้นั่นแหละ
อืม
มี
จักอยากกินจักอยาก
เท่า
ผู้ขาไล่ส่ำนี้ผู้ขาก็ขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อแม่ที่ว่าช่วยเหลือมาหั้นแหละ
จักอยากเฮ็ดไปเรื่อย
โดยต่อไปนี่ก็เดี๋ยวสิบืนนี่แหละพี่น้องเอ้ยหลังคา นี่ก็สิบืน สิ <coughs> ซอยพยายามซอยแล้วให้มันได้ อย่างน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้หยังนี่ให้มันได้หลังคาก่อนก็ยังดีนี่ เวลายามฝนยามหยังมานี่ เฮาเอาดินมันยังมาถมนี่เฮาก็มันอันนี้เราเฮาก็เอาผ้ายางมา อ้อมนี่เฮาก็นอนได้เนาะ
ได้
โดยไล่
ขอแต่มันมีหลังคานะ
โดยคันมีหลังคาแล้วคือว่าเฮาอยู่ไร่
อันนี้มุ่งเลยถือว่าอยู่
แต่ว่าเรื่องก็เรื่องหยังก็จังเว้ากันดอกแต่ว่าหลังคานี่แหละสำคัญ
โดย โดย
พี่น้องเอ้ยเผื่อฮอดยามฟ้ายามฝนมาอีกเด้เฮาก็
คันเพิ่นมุงเพิ่นหยังแล้วนี่ถือว่าเฮามีผ้ามีแพรอ้อมอยู่ก็ได้
แม่น เอาดินมาถมมาหยังนี่ก็เฮ็ดนี่ก็โอเคแล้วหันก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ตัวนี้แหละสำคัญที่สุดเลยหลังคานี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอาฟังเบิ่งก่อน
บ่ว่า
ตัวนี้ก็สิให้ยายทั้งยายขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นตั้งแต่ผู้ใหญ่ผู้ที่ซื้อเสาหั่นแหละ
โดย
<coughs> ที่เฮาสั่งบล็อกมาให้นี่พี่น้องเอ้ย 1,000 ก้อนก็3,500,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
บล็อกนี่ก็ก้อนละ 3,500 พี่น้องเอ้ยอย่าขึ้นเนี่ยขึ้นได้เดี๋ยวนี้ประตู
เจ้าเพิ่นอยู่ไสเนาะเลยหลงเพิ่นไปเบิดแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้หลายท่านแฮง
อยู่เมืองนอกเมืองนาพุ่นเนาะ
โดย USA พุ่นแหละผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
สาธุผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทั้งเมืองนอกเมืองนาเลยที่ว่าอะไร ซอยเหลืออันซื้อ เสาซื้ออันบล็อกเนาะ มาทั้งเบาเตียงผู้มาเป็นสะพานบุญให้พ่อให้แม่ก็ขอขอบอกขอบใจพ่อแม่
โดย
ขอให้พ่อแม่อยู่ดีมีแห้งเด้อ ที่ว่าได้ซอยรูปซอยหลานเป็นเสาแล้วก็เป็นดินบล็อกเนาะมาทั้งเบาเตียงก็ขอขอบบุญขอบคุณ
โดย
ผู้ใหญ่ใจดี ที่ว่าได้ซอยน้องบุญทบอกทวีมา น่ะจนมาฮอดขันนี่นะก็ขอให้พ่อแม่อยู่ดีมีแห้งได้ ความเจ็บบ่ไหลความไข้บ่ให้มีเบาเตียงผู้มาเป็นสะพานบุญให้เพื่อนกะ เดินทางไปมาทางใดบ่ว่าสิขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอจะตลอดปลอดภัยเด้อเบาเตียงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไป
โดยสา ธุ
สาธุ
โดย ไปซั่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ไป
โอ้
บ่เตียงซื้อนะปิ้งไก่ที่พี่น้องเอ้ยมาฝากยายเพิ่นพอได้ ไปกินไปหยำไปน้องบุญทวีมาเอาพี่
บ่ฉันสิบ่ได้กินปลากระป๋องแล้วเนาะซั่น
ละ โดย ฮะ
สิบ่ได้กินที่ปลากระป๋อง
อ้าวปลากระป๋องก็กิน ไก่ก็กิน เฮ้ย พี่น้องเอ้ยไก่ก็มีคือกันปลากระป๋องก็มี
เราจะเข้าใจอยู่มือย่อเฮือนบ่เห็นว่าก็คือบ่ม่วนว่าบ่ม่วนในใจ
<coughs> บ่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปา โธ่
เพิ่นก็ถามอยู่เพิ่นมาลงว่าอัน
สร้างหรอบ่
นั้นน่ะผู้เพิ่นมาลงดินบล็อกนี่
เฮาก็ให้เพิ่นมาลงเลยอยู่บ่ได้นั่นได้พี่น้อง
เพิ่นว่ามีแต่ว่าให้ลง
เอาพี่น้องเอ้ยเอายาย ปิ้งไก่ใหญ่บักเป้งๆเลยนี่
ขอบอกขอบใจได้หลายแล้วบ่เที่ยงเลยอยู่ดีมีแห้งได้
โดยพอได้กินแมลง
โดย
ปลากระป๋องน่ะยังอยู่แม่นบ่
ยัง
โอเค
อยู่หม่องที่ป้ายนี่แล้ว
10 ปลายโอ
โดยสิเบิดแล้วลูกหลาย้
ยสิเบิดแหละ กินแต่ปลากระป๋องอีหลีซะนี่เนาะ
โอ้ยมันกินดีๆแล้วบ่แม่นสิกิน
<laughs> บ่ได้กินลิ้นๆเนาะพี่น้องเอ้ยเอาซั่นเอาไว้สู่สร้างกินในมื้ออื่น
โดย
ยายโดย
มื้อนี้ก็เกือบพาสร้างหิวข้าวแล้วมันบ่มีของกิน
บ่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยโดย
ขอขอบใจหลายๆได้บ่เตียงเอ้ย
เอาดีใจน้ำเลยยายเอ้ยเอาก็ค่อยเป็นค่อยไปนะยายเนาะ
โดย
จังหน่อยก็นั่นเราพี่น้องเอ้ย
ขาก็มีความหวังนำมาย่าคือกันนั่นแหล้วถ้าบ่มีย่าผู้ขาก็คือสิบ่มีในวันนี้แหละไป
โดย โดย
ชีวิตของผู้ขา
<laughs>
มันตกต่ำอีหลีอีหลอนี่โลด
โอ้ยได้ยีดอกได้ยีดอกเนาะพี่น้องเนาะไปเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยอยู่ดีมีแห้งแล้ว
สบายดีอยู่ดีมีแฮงโดยโดยโดย
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งย่า
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้เอาอันน่ะของกินของอยากมาฝากยายพันธุ์แล้วก็มาให้เราขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น บ่เตียงสั่งบล็อกมาให้เมื่อวานนี่ บ่เตียงบ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยก็เลยมาให้เราขอบบุญขอบคุณมื้อนี้ ทีเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องไปพิจารณาสำหรับเคสของยายพันธุ์นี่ผู้ใดอยากต่อเติม เพิ่มเติมไปก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยให้มันเล่าเฮ็ดให้เราให้มันแล้วให้มันทั่วกับอีตนเราพี่น้องเอ้ยอยู่กับหลานเนาะกำพร้ากำพร้อยพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าบำเพ็ญบำเพ็ญเป็นคนมาแต่ใต้เพิ่นแล้วก็ได้มาแต่ปากเซพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ และก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้ซอยทั้งบล็อกพี่น้องเอ้ย 1,000 ก้อนเนาะก็ขอให้เจ้าจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเจ้าให้มาสำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้า ร้อยเท่าพันเท่าสาธุนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็อย่าให้มาพานม่านให้อย่าให้มาเบียดและขี้เดียดจังไร ก็อย่าให้มีมาใกล้เด้อบ่ว่าจะเฮ็ดธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปสาธุสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย